ช่วงนี้ที่บ้านเราเนี่ยไม่ต้องซื้อน้ำยาถูพื้นมานานเลยค่ะ เราใช้วิธีนี้ขอบอกเลยว่าพื้นไม่ลื่นไม่คาว ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มีแมลงมดต่างๆเนี่ยมาเดินให้กวนใจด้วยค่ะ วิธีนี้ทำง่ายแล้วก็ได้ผลดีมากๆ ประหยัดด้วยนะคะ ใช้ของในบ้านเองค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าพื้นที่บ้านเราเนี่ยเป็นพื้นปูกระเบื้องแบบนี้ และดาวก็ใช้มาหลายครั้งแล้วค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยดาวจะมาแชร์ให้ฟังว่าเราใช้อะไรบ้างค่ะ ของในบ้านหาได้ง่าย ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เวลาถูบ้านทีเนี่ยก็ใช้แค่ 3 อย่างแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้จนใกล้จะหมดแล้ว อย่างแรกเลยก็คือ น้ำยาล้างจานค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้ 1 ช้อนโต๊ะช่วยให้บ้านสะอาดไม่มีคราบค่ะ และอย่างที่ 2 ก็คือน้ำส้มสายชูเราใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยขับไล่พวกมดต่างๆ ไม่ให้มาเดินได้ดีมากเลยค่ะ แต่หลายคนกลัวว่ามีกลิ่นน้ำส้มสายชูนะคะ ดาวก็ใส่ตัวนี้เข้าไปช่วยค่ะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ นอกจากมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยยังช่วยดักจับฝุ่นต่างๆ ได้ดีด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้เวลาดาวจะถูทีดาวก็ทำทีนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยดาวถูบ้านแค่รอบเดียวเองค่ะ ไม่ได้ถูหลายรอบนะคะ น้ำที่ใช้ในการถูบ้านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 ลิตรค่ะ เสร็จแล้วเทส่วนผสมที่เราทำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะถามว่าจะมีฟองเยอะไหม ฟองก็ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็เวลาถูบ้านเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าม็อบหรือว่าผ้าถูบ้านเนี่ยจุ่มลงไปแล้วก็บิดให้หมาดๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปถูบ้านของเรากันได้เลยค่ะ ตั้งแต่เราใช้วิธีนี้นะคะ ดาวก็ไม่ได้ซื้อน้ำยาถูพื้นอีกเลยค่ะ หลังจากที่ถูเนี่ยก็รู้สึกว่าพื้นเนี่ยไม่เหนียวนะ แล้วก็ไม่ลื่นด้วย ฝุ่นก็ไม่ค่อยจับที่พื้นค่ะ เพราะว่าเราถูแค่วันละ1ครั้งนะคะ ดาวกวาดพื้นเนี่ยก็รู้สึกว่าพื้นสะอาด ไม่ค่อยมีฝุ่นเกาะติดอยู่ที่พื้นค่ะ แปลว่าพื้นของเราไม่มีความเหนียวนะ และวิธีนี้ก็ยังประหยัดด้วยค่ะ เวลาเราไปซื้อน้ำยาถูบ้านแต่ละทีนะคะ 40 กว่าบาทเลยค่ะ แต่วิธีนี้เนี่ยเราก็ใช้ของในบ้านราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ตลอดเลยนะคะ หลังจากถูไปได้ครึ่งนึงเราก็เอามาจุ่มใหม่แล้วก็มาซักใหม่ค่ะ ซักบิดๆแล้วก็นำไปถูใหม่นะคะ วิธีนี้ก็คือช่วยทำให้บ้านสะอาดมากๆเลย ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะ กับวิธีนี้เราทดลองทำแล้วก็เห็นผลดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ